สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Infinity Nikki กันนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาอธิบายนะครับในหนึ่งวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ใครจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับในหนึ่งวันเนาะแต่ว่าถ้าทำเนี่ยก็จะมีประโยชน์กับตัวละครของเรามากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมในหนึ่งวันเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเข้ามาเช็คก่อนนะครับนั่นก็คือเป็นภารกิจรายวันนั่นเองนะครับทุกคนให้เรากดตัว L ขึ้นมานะครับ นี่เลยนี่คือภารกิจรายวันของเรานั่นเองนะครับทุกคนคือมันจะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณหกขวดนะครับจะเป็นแบบนี้เนาะแต่เราไม่จำเป็นต้องทำครบทุกขวดนะครับทุกคนเราก็เลือกในภารกิจที่เราเนี่ยอยากทำได้เลยนะครับคือในแต่ละขวดเนี่ยมันก็จะมีแต้มอยู่นะครับนี่เลยจะมีแต้มภารกิจอยู่นั่นเองนะครับเราแค่ทำให้ครบห้าร้อยนะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะทุกคนอย่างเช่นภารกิจของผมที่ได้มาวันนี้นะครับมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับภารกิจของผมในวันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็จะมีจับแมลงนะครับสามตัวอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นภารกิจง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือได้สองร้อย point เลยนะแล้วก็มีอันนี้นะครับก็คือตี เอสเซลลิงนะครับห้าตัวนะครับก็คือตี monster แหละทุกคนตีห้าตัวนะครับก็จะได้อีกร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นการสร้างเสื้อผ้านะครับได้อีกร้อยแต้ม แล้วก็มีอัปเกรดยูเรกาด้วยนะครับได้อีกหนึ่งร้อยแต้มแล้วก็เป็นอันนี้นะครับเป็นอันสุดท้ายเนาะก็คือเข้าไปที่มิติยกระดับนะครับแล้วก็แลกของนั่นเองนะทุกคนแค่หนึ่งครั้งนะครับก็ได้สองร้อยแต้มแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมทำภารกิจเนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับอยู่สองภารกิจเนาะก็จะได้ทั้งหมดสามร้อยแต้มก็คือหาอีกแค่สองร้อยแต้มก็จบแล้วทุกคน จะตีเอสเซลิงก็ได้นะครับอีกร้อยหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าผมจะไปแลกของนะครับที่มิติยกระดับนั่นเองนะครับแลกแค่ชิ้นเดียวนะครับก็จะได้สองร้อยแต้มแล้วนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมไปแลกมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ไปแลกมาแล้วนะครับ นี่เลยภารกิจของผมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เรียบร้อยทุกคนคือหนึ่งวันเราทำแค่ห้าร้อยแต้มก็พอนะครับแล้วตรงนี้นะครับทุกคนเห็นปะจะเป็นรูปอ่าของขวัญอยู่นะครับเราคลิกทีเดียวเนี่ยของจะเก็บมาให้หมดเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราทำครบนะครับเราจะได้เพชรฟรีๆเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเพชรเลยนะอันนี้ผมเก็บไปหนึ่งอันนะครับมันก็เลยเก็บสี่อันที่เหลือนะครับกลายเป็นแปดสิบนั่นเองนะถ้ารวมแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่เก้าสิบเพชรนั่นเองนะทุกคนตรงนี้ก็ถือว่าแบบเราได้เพชรฟรีๆวันละเก้าสิบเพชรเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการทำภารกิจรายวันนะครับเราจะได้แต้มนะครับวันละห้าร้อยแต้มใช่ไหมทุกคนซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับตรงนี้ครับผมไปที่หลักสูตรนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวโยงกับการเลื่อนขั้นของสไตลิสต์ด้วยนั่นเองนะครับ เห็นไหมทุกคนเนี่ยการอธิษฐานรายวันนะครับ คือวันละห้าร้อยใช่ไหมทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแต้มการอธิษฐานรายวันนะครับ แล้วก็แต้มจากที่เราไปทำนู่นทำนี่มานะครับ จากตรงนี้เนาะ เนี่ยเราก็กดรับมาอย่างเงี้ย เราก็ได้เพชรมาใช่ไหม แล้วก็มันจะบวกแต้มตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นแต้มพวกความสำเร็จต่างๆนั่นเองนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ทุกคน ทุกคนก็อย่าไปลืมเล่น quest รายวันกันด้วยนะครับ อย่างต่อมานะครับ ที่เราจะต้องเช็คนะครับผม นั่นก็คือเป็นนี่เลยทุกคน เป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับทุกคน กิจกรรมเนี่ยก็กดตัว เค นะครับ กดขึ้นมาแล้วก็มาดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับ สมมติว่าเออเนี่ยมีกิจกรรมพวกนี้นะครับ ล็อกอินรายวันอะไรแบบนี้ เราก็มากดรับด้วยนะ เนี่ยก็มาเช็คดูนะครับผมว่าใครยังไม่ครบบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ผมก็เล่นครบไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็อย่าลืมมาเช็คด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันนะครับ ให้เรากดตัว เอ็ม ขึ้นมาครับทุกคน แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้คือกำลังกายนั่นเองนะครับ กำลังกายเนี่ยคือมันจะมี limit ของมันอยู่นะครับ นั่นก็คือ สามร้อยห้าสิบ แต้มนั่นเองนะครับ แล้วมันจะ regen เรื่อยๆนั่นเองนะครับ คือเราจะได้หนึ่งแต้มทุกๆห้านาทีนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าพยายามใช้กำลังกายให้หมดนะครับทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกเมื่อไหร่ บางทีอาจจะติดธุระแบบว่าเป็นวันๆเลยอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดตรงนี้มันเต็มอ่ะ มันก็จะไม่ regen ต่อนะครับ มันจะไม่แบบ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ เพราะว่ามันเต็ม สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยกำลังกายตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราจะไปเล่นกับมิติเสานั่นเองนะครับทุกคน นี่เลย คือมิติแต่ละมิติเนี่ยมันต้องใช้กำลังกายทั้งนั้นเลยนะครับ กำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่มีค่ามากๆเลยทุกคน มา เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้หมดเลยนะทุกคน ผมจะเล่นที่มิติมืดมิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังหาของทำชุดอยู่นั่นเองนะครับ ผมก็จะเล่นนี่เลยทุกคน หินกลิ้งล่วงดิ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช้กำลังกายอยู่ที่ สี่สิบ แต้มนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ สำหรับมิติล่วงดิ่งเนี่ย ก็จะเป็นการสู้กับเจ้าบอสโกเลมนั่นเองนะครับ ชึบนี่ ก็สู้ง่ายๆครับ ไม่ได้สู้ยากเนาะ มันปาหินมาแล้วก็หลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ตีไปครับ เอ้า ตีไม่โดนเฉย เศร้าเลย นี่ เราต้องตีให้ครบหกฮิตนะครับ เวลามัน skill เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีแบบผลึกอยู่ที่ตัวมันนั่นเองนะ ให้เราทำการตีตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราตีตอนนี้มันก็ไม่โดนนะครับ ไม่เป็น damage นะ โอเค นี่แน่ อันนี้ผมก็เล่นแบบหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยรู้ skill ของมันนะครับ อุ๊ย ไม่ทัน หลบซ้ายหลบขวา ตอนนี้ก็เหลืออีกสองฮิตนะครับ ก็จบแล้วนะ อาชืบ มาดิ มาดิ อะชือ โดดเก่งเหลือเกิน อืม ปล่อยลูกชิ้นมาอีกแล้ว โอ้โห ลูกชิ้นหมุน นี่แน่ เหลืออีกหนึ่งฮิตเท่านั้น หลบซ้าย หลบขวา จบเลย โอเคครับทุกคน หลังจากที่เล่นจบเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นอีกรอบนะครับ ให้เราทำการบวกกำลังกายไปได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาของจากเจ้าเนี่ยกี่รอบนะครับ เราก็สามารถกดไปได้เลย ผมก็จะกดไป สองร้อยแปดสิบ เลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าแบบ เล่นให้หมดไปเลยนะครับ ไม่หมดก็เกือบหมดประมาณนี้เนาะ จัดไปเลย ได้มา สามสิบห้า ชิ้นนะครับผม น่าจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ อะทุกคน <laughs> โห ใช้ของยังเยอะเวลาทำชุดเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับกำลังกายเนาะ ยังไงก็มาเล่นกันนะครับผม คือมันจะท้าทายพวกบอสต่างๆก็ได้ มาเล่นยูเรกาก็ได้ มิติซ่อมบำรุงก็ได้นะครับ เออ มิติบำรุงเนี่ย แล้วก็มิติยกระดับก็แลกของนะครับ แลกของต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจเนี่ย ผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะทุกคน ยังไงก็ตามไปดูกันได้นะครับ สำหรับการอธิบายแต่ละมิติของ อ่า มิติเสานั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำใน ในหนึ่งวันเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือจะทำก็ได้แต่ไม่ทำก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ทำนะ นั่นก็คือไปขัดขนสัตว์นั่นเองนะครับ คือสัตว์ในเกมนี้มีเยอะมากๆเลย แต่ว่าจะมีสัตว์บางชนิดที่มีไม่กี่ตัวนะครับ บางชนิดเนี่ยอาจจะมีแค่ตัวเดียวในเกมด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรค่าแต่การขัดมากๆเลยนะครับ ขัดขนแป้งขนอะไรแบบนี้ทุกคน ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคน เออ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ สมมุติว่า ใครไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มมอนนะครับ ที่ไหนนะทุกคน แบบฟาร์มพวก อ่า วัสดุอะไรแบบนี้ ผมต้องบอกว่าเป็นวัสดุพื้นฐานนะครับ ของพวก Excelling นะครับ หรือพวก monster เนี่ย ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับ นี่เลย มาที่จุดวาร์ปตรงนี้นะ ของทุ่งสายลมนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นค่ายของ monster เลยทุกคน คือมอนมันจะเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะมาหาพวกวัสดุหรือว่าเราจะมาทำ quest รายวันอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้มาที่นี่เหมือนกันนะ เพราะว่าที่เนี่ยมอนมันเกิดแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน มอนเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีนะครับ เพียบไปหมดเลยนะ ข้างในก็ยังมีอยู่อีกนะครับ คือมันจะมีอยู่ที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะแก่การฟาร์มเหมือนกันนะครับสำหรับ monster นะ โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหนึ่งวันเนี่ยควรทำอะไรบ้างเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครรีบๆเนี่ยแป๊บเดียวมันก็จบแล้วทุกคนไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำเนาะในหนึ่งวันเราก็เล่นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องแบบ เอ่อเล่นนานหรืออะไรเงี้ยก็คือทำแบบอะไรที่มันสำคัญหลักๆให้มันจบก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีสัตว์ตัวไหนบ้างนะครับที่เราต้องไปแปลงขนเก็บขนมาเนี่ยตรงนี้ผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะยังไงทุกคนก็ลองไปไล่ดูได้เลยนะครับผมในช่องเลยนะครับโอเคทุกคนก็น่าจะมีมานี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนาะยังไงทุกคนก็ไปทำ quest รายวันกันด้วยแล้วกันนะครับผมอันนี้สำคัญมากเลยเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสวัสดีครับ